เฮฟเฟสตัส หรือวาลแคนในภาษาโรมัน เป็นเทพเจ้าแห่งช่างตีเหล็ก ช่างฝีมือ ช่างศิลป์ ประติมากร โลหะ ไฟและภูเขาไฟ เป็นโอรสของมหาเทพซุสกับเทพีเฮรา เฮฟเฟสตัสเป็นเทพเจ้าที่น่าสงสาร พระองค์ไม่ได้มีรูปร่างหน้าตาดีเหมือนเทพองค์อื่นๆ แต่เป็นเทพที่หน้าตาอัปลักษณ์และขาพิการใช้การไม่ได้มาตั้งแต่เล็ก เฮฟเฟสตัสติดแม่มากกว่าติดพ่อ พระองค์จะเข้าข้างแม่ทุกคราวที่พ่อแม่ทะเลาะกัน ในวันที่เกิดเหตุนั้น ซุสกับเฮรากำลังทะเลาะกันอย่างหนัก เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าดังกึกก้อง เกิดเป็นพายุฝนฟ้าคะนองไปทั่วจักรวาล ซุสลงโทษเฮราที่บังอาจก่อกบฏยึดอำนาจแห่งตน จึงจับเฮรามัดไว้ด้วยโซ่ และให้แขวนห้อยตรงเตงอยู่บนฟ้า เมื่อเฮฟเฟสตัสเห็นดังนั้น ด้วยความสงสารพระมารดา เด็กน้อยจึงรีบเข้าไปกระชากเอาโซ่ที่มัดเอาพระมารดาออก เกือบจะสำเร็จอยู่แล้วเชียว แต่เผอิญพระบิดามาเห็นพอดี ก็ทรงกริ้วหนัก ซุสเหวี่ยงพระโอรสลงจากสวรรค์ เล่ากันว่าเขาตกลงมาจากสวรรค์เป็นเวลา1 วันกับอีก1 คืน ตกลงมายังเกาะเลมนอสในทะเลอีเจียน แต่พระองค์เป็นเทพที่เป็นอมตะจึงไม่ตาย แต่ถึงกระนั้นมันก็ทำให้ขาของพระองค์เสียและต้องพิการไปตลอดชีวิต แต่บางตำนานก็เล่าว่าเทพเฮฟเฟสตัสเป็นเทพเจ้าที่เกิดมาจากเฮราแต่เพียงผู้เดียว หลังจากที่พระเทพีพยายามครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อเอาชนะเทพซุสสามีของพระองค์ที่สามารถให้กำเนิดเทพีอธีนาได้ด้วยตัวคนเดียว เรื่องเกิดขึ้นเมื่อเฮราให้กำเนิดเฮฟเฟสตัสโดยผุดออกมาจากพระเศียรจนได้ พระเทพีเห็นว่าลูกคนนี้ช่างหน้าตาน่าเกลียดอัปลักษณ์ยิ่งนัก ไม่เหมือนอธีนาที่ซุสให้กำเนิด ด้วยความโกรธและเกลียดชัง เฮราจึงเขวี้ยงเฮฟเฟสตัสลงมาจากสวรรค์โอลิมปัสอย่างไร้ความเมตตา พระองค์ตกลงมากระแทกกับพื้นจนขาเสีย ถึงแม้จะได้เทพีเททิสช่วยเอาไว้ แต่แรงกระแทกก็ทำให้เทพเฮฟเฟสตัสพิการ หลังจากนั้นเทพีเททิสจึงเลี้ยงดูพระโอรสผู้โชคร้ายจนเติบใหญ่ เฮฟเฟสตัสชื่นชอบในศาสตร์ของการประดิษฐ์ ชอบตีเหล็กและประกอบเครื่องใช้ต่างๆ จนกลายเป็นช่างผู้ชำนาญ ตลอดระยะเวลานั้น เฮราผู้เป็นมารดาไม่เคยใส่ใจพระองค์เลย พระเทพีทอดทิ้งเฮฟเฟสตัสอย่างสิ้นเชิง ไม่เคยแม้แต่จะคิดลงมาเยี่ยมเยียนเลยสักครั้ง เฮฟเฟสตัสตั้งใจรอแล้วรอเล่า พระมารดาก็ไม่ลงมาหา ความน้อยใจก็เริ่มกลายเป็นความคับแค้นใจ พระองค์ลงมือประดิษฐ์บัลลังก์ทองคำที่ทอแสงเปล่งประกายเต็มไปด้วยลวดลายที่สลักสลางดงามหาที่เปรียบไม่ได้ขึ้นมาตัวหนึ่งเป็นบัลลังก์กลที่ซ่อนกลไกอยู่ภายในจากนั้นจึงได้ส่งบัลลังก์นี้ขึ้นไปถวายต่อเทพีเฮราเพื่อหวังจะเอาคืนให้สาสม เมื่อเฮราได้เห็นก็รู้สึกยินดีในรูปลักษณ์อันแสนงดงามของบัลลังก์กลนั้นเป็นอย่างมากจึงขึ้นนั่งประทับบนบัลลังก์ทันใดนั้นเครื่องกลไกที่ซ่อนอยู่ภายในก็เริ่มทำงานรัดเอาตัวเทพีเฮราแน่นติดกับมันอย่างมั่นคง ทำให้พระเทพีไม่สามารถขยับเขยื้อนองค์ได้เลยแม้แต่น้อยและแม้ว่าเทพทั้งปวงจะมาช่วยกันแก้มัด ก็ไม่มีเทพองค์ใดสามารถจะปลดเปลื้องพันธนาการครั้งนี้ให้หลุดออกได้เลย ซูสจึงมีคำสั่งให้เฮอร์เมสเทพนักเจรจาลงไปเกลี้ยกล่อมเฮเฟสตัสให้มาช่วยแก้มัดเทพีเฮรา แต่ครั้งนี้ลิ้นทูตของเฮอร์เมสไม่สามารถใช้กับเฮเฟสตัสได้เพราะไม่ว่าจะหว่านล้อมด้วยถ้อยคำอันไพเราะสักเพียงใดก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจเฮเฟสตัสให้กลับขึ้นไปบนเขาโอลิมปัสได้เลย ซูสจึงมีคำสั่งให้เทพไดโอไนซัสลงไปเจรจาแทน คราวนี้เทพไดโอไนซัสนำเอาเมรัยน้ำองุ่นลงไปด้วย เขาเสนอมันให้แก่เฮเฟสตัส และด้วยความเหนื่อยล้าเฮเฟสตัสจึงรับแก้วนั้นมา พระองค์ดื่มน้ำเมรัยแก้วแล้วแก้วเล่าจนเริ่มเคลิบเคลิ้มเมามาย ไดโอเนซัสจึงพาเฮเฟสตัสขึ้นไปบนโอลิมปัส เพื่อกลับไปแก้พันธนาการที่ทำไว้กับเทพีเฮราได้สำเร็จ แต่เทพีเฮราไม่ได้รู้สึกขอบคุณต่อความช่วยเหลือในครั้งนี้เลยกลับผลักไสให้เฮเฟสตัสไปไกลๆพระองค์จึงรู้สึกเจ็บช้ำที่พระมารดาไม่ได้ใส่ใจพระองค์เลยแม้แต่น้อย จึงไม่กลับไปอยู่บนโอลิมปัสแต่หลบไปอยู่ที่ภูเขาเอตนา ที่นั่นพระองค์ได้สร้างเตาหลอมขนาดมหึมาขึ้นที่ใจกลางภูเขาเพื่อที่จะได้สร้างสิ่งประดิษฐ์มากมายต่อไป โดยมียักษ์ไซคลอปยักษ์ตาเดียวบุตรแห่งไกอากับยูเรนัสเป็นลูกมือช่วยในการสร้างผลงาน และด้วยความชำนาญนี้เองทำให้เทพเฮเฟสตัสกลายเป็นเทพเจ้าแห่งไฟและโลงหลอมโลหะ พระองค์มักไม่ค่อยมาร่วมการประชุมกับเทพองค์อื่นๆบ่อยนักจะขึ้นไปก็ต่อเมื่อมีการนัดประชุมเทพสภาเฉพาะกิจและในวาระอื่นๆที่สำคัญสำคัญเท่านั้น โดยมักจะชอบอยู่ที่หน้าเตาหลอมยักษ์ของพระองค์ซะมากกว่าเพราะเทพโอลิมปัสมักแสดงความรังเกียจเดียดฉันท์ต่อพระองค์ สิ่งประดิษฐ์ของเฮฟเฟสตัสมีอยู่มากมาย อาทิเช่น สายฟ้าอสุนีบาตของซุส ลูกศรแห่งรักของคิวปิด อาวุธของอะคิลิส คทาของอากาเมมนอน โล่ของเฮอร์คิวลิส กล่องของสาวน้อยแพนโดรา รวมทั้งวิมานของเหล่าเทพเจ้าทุกองค์ ที่ถูกออกแบบตกแต่งด้วยโลหะ ประดับอัญมณีที่แวววาวจับตาสวยงามเป็นอย่างยิ่ง ถึงแม้จะมีรูปร่างหน้าตาที่อัปลักษณ์ เฮฟเฟสตัสก็ชอบตามตื้อขอความรักจากเทพีต่างๆ อาทิเช่นเทพีอธีนา แต่เทพีก็ไม่ยอมลงเอยด้วย เฮฟเฟสตัสกลับได้เทพีอโฟไดต์เทพีแห่งความงามมาเป็นคู่ครอง แต่ทำไมเทพซุสที่เจ้าชู้นักหนาไม่เก็บเทพีอโฟไดต์ไว้เอง แต่กลับประทานให้เป็นพระชายาแห่งเทพเฮฟเฟสตัสผู้เป็นพระโอรส บ้างก็ว่าความจริงเทพซุสต้องการได้นางเป็นชายา แต่ถูกเทพีปฏิเสธ พระองค์จึงคิดจะแก้เผ็ดเทพีอโฟไดต์จึงยกให้เป็นชายาของเทพที่พิการและอัปลักษณ์เป็นการลงโทษซะเลย ถึงแม้จะได้เทพีผู้งดงามหยาดเยิ้มซะขนาดนั้นมาเป็นคู่ครอง แต่เทพเฮฟเฟสตัสก็คงไม่มีความสุขนัก ด้วยเหตุที่ว่าอโฟไดต์เองก็ไม่ได้ใส่ใจพระองค์เช่นกัน แต่กลับไปมีอะไรอะไรกับเทพอาเรสแทน จนมีอยู่วันหนึ่งที่สุริยะเทพไปพบเห็นคู่รักเข้าอย่างจัง จึงรีบไปบอกเฮฟเฟสตัสในทันที พระองค์โกรธและขายขี้หน้ามาก จึงถักแหทองคำขึ้นมา แล้วนำแหนั้นไปเหวี่ยงครอบเทพทั้งสองไว้ คู่รักคู่นั้นตกใจสะดุ้งโหยง แต่ก็ไม่สามารถดิ้นออกมาจากแหนั้นได้ เฮฟเฟสตัสจึงเป่าประกาศเรียกให้เทพเจ้าน้อยใหญ่มาดูชม ทำให้อโฟไดต์กับอาเรสอับอายอย่างหนัก แต่อโฟไดต์ก็ไม่เลิกพฤติกรรมนี้ พระองค์เล่นชู้ไปทั่ว ทั้งกับบรรดาเทพเจ้าทั้งหลายและกับพวกมนุษย์ กลายเป็นตำนานเทพเจ้าที่มีสีสันที่สุดตำนานหนึ่งเลยทีเดียว เทพเฮฟเฟสตัสเป็นที่เคารพบูชาของบรรดาช่างตีเหล็กและช่างฝีมือทั้งหลาย พระองค์เปรียบเสมือนเป็นพระวิษณุกรรมของกรีกที่สำคัญองค์หนึ่ง ชาวกรีกได้สร้างวิหารถวายแด่พระองค์ และจัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลวอลคอนาเลียและเฮฟเฟสเทียขึ้นเพื่อแสดงความเคารพต่อเทพเฮฟเฟสตัสนั่นเอง